ทุกคนคะ แย่แล้ว พายโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่กำลังจะเกิดในเกาหลีเหนือ หมอเฉลิมชัยเตือนเลยค่ะ รายละเอียดมันเป็นยังไง แล้วมันจะหลุดเข้าประเทศไทยหรือเปล่า เดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ ย้ำก่อนนะคะว่าข้อมูลต่อไปนี้โอไม่ได้นั่งเทียนเขียนเองนะคะ แต่เป็นข้อมูลที่โอสัมภาษณ์มาจากคุณหมอเฉลิมชัยบุญยะลีพรรณ เจ้าของเพจชื่อดัง ร้อยแปดพันเก้ากับหมอเฉลิมชัย ให้ข้อมูลอันน่าตกใจอันนี้ไว้แบบนี้ค่ะ เนื่องจากปัจจุบันเราทราบกันดีนะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในเกาหลีเหนือถือว่าวิกฤตมาก ผู้ติดเชื้อต่อวัน สองแสน กว่าคน ยอดรวมสะสมอยู่ที่ หนึ่ง ล้านกว่า แล้วปัจจุบันยังพุ่งไม่หยุดหย่อนระบาดไปทั่วทั้งเมือง สาเหตุสำคัญเพราะว่าเขาไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สักเข็มเลย ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่อัตคัด ตอนนี้ยารักษาโควิดคุณรู้ไหมคะ เขาคืออะไร ชาต้มสมุนไพรค่ะ นั่นคือสิ่งที่รัฐบาลเขาจัดหาให้ได้ เพราะฉะนั้นประจวบเหมาะปัจจัยหลายๆอย่าง ทำให้คุณหมอเฉลิมชัยเป็นห่วงออกมาเตือนเลยนะคะว่าอาจจะทำให้เกิดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ของโลกถือกำเนิดขึ้นที่เกาหลีเหนือเลยก็เป็นได้ มันเพราะอะไรเหรอคะคุณหมอคะ
เรามีโอกาสโลกเราเนี่ยมีโอกาสจะเกิดไวรัส ไม่ใช่สายพันธุ์ย่อยแบบ บี เอ สอง บี เอ สี่ ห้า นะครับแต่เป็นสายพันธุ์หลักสายพันธุ์ใหม่ที่ยุ่งยากเลยซึ่งชื่อเขาตั้งรออยู่แล้วนะครับชื่อว่าพาย นะครับเป็นอักษรกรีกลำดับที่สิบหกถัดจากโอมิครอนซึ่งเป็นอักษรกรีกลำดับที่สิบห้า เพราะฉะนั้นถ้าโลกเรามีไวรัสที่น่ากลัวเป็นสายพันธุ์หลักใหม่เมื่อไหร่เขาจะชื่อไวรัสสายพันธุ์พายครับ แล้วถ้าจะเกิดก็จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดที่เกาหลีเหนือนี่แหละ
แล้วปัจจัยไหนบ้างคะที่ทำให้ในเกาหลีเหนือเนี่ยอาจจะเกิดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่มาแทนที่โอไมครอน
เพราะขณะนี้เราทราบว่าเวลาจะเกิดไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ที่เป็นสายพันธุ์หลัก จะต้องเกิดในสภาพที่เหมาะสมก็คือจะต้องมีภูมิภาคหนึ่งหรือประเทศหนึ่ง ที่ไม่ฉีดวัคซีนหรือฉีดน้อยมาก และมีการติดเชื้อวันละนับหมื่นนับแสน ทำให้ไวรัสโคโรนาลำดับที่เจ็ดที่ก่อโรคโควิดเนี่ยทำการแบ่งตัวโดยไม่มีภูมิคุ้มกันป้องกันเขาเลย ก็เลยทำให้เกิด กลายพันธุ์ได้ง่าย สภาพอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วครับคือประเทศเกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือตลอดสองปีที่ผ่านมาเขาปิดประเทศโดยถาวรเลยนะครับเพราะเขาเป็นคอมมิวนิสต์เขาปิดได้ แล้วในสองปีที่ผ่านมาเกาหลีเหนือไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อเลย จึงไม่มีการฉีดวัคซีนเลย ในประชากร ยี่สิบ กว่าล้านคนของเกาหลีเหนือจึงไม่มีภูมิคุ้มกันของโควิด ไม่ว่าภูมิคุ้มกันที่จะเกิดจากการติดเชื้อเองตามธรรมชาติหรือภูมิคุ้มกันที่จะเกิดจาก ฉีดวัคซีน เมื่อเป็นดังนั้น เกิดมีโควิดหลุดเข้าไปในเกาหลีเหนือเพียงนิดเดียวนะครับตอนนี้รายงานวันละเป็นหมื่นเป็นแสน เพราะฉะนั้นเกาหลีเหนือจึงมีสภาพที่เรียกว่ารังโรคก็คือเป็นแหล่งที่จะเกิดไวรัสกลายพันธุ์ใหม่เนื่องจากไม่มีภูมิคุ้มกันและมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก
แล้วมันจะเกิดการระบาดไปทั่วทั้งโลกไหมอ่ะแล้วช่องทางไหนบ้างที่เราควรต้องเฝ้าระวังคะเพราะเกาหลีเหนือเขาก็ปิดประเทศอยู่นี่นา
แต่ก็ยังโชคดีโอกาสที่จะหลุดจากเกาหลีเหนือไม่ง่ายนะเพราะเกาหลีเหนือเขาปิดประเทศถูกไหมครับ ช่องทางที่เขาจะหลุดออกมาน่าจะเป็นชายแดนพรมแดนทางด้านประเทศจีน ซึ่งก็ใช้ได้อีกเพราะว่าประเทศจีนก็เป็นประเทศที่ปิดไว้เหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามเรื่องไวรัสที่ไม่เข้าใครออกใครเราอาจจะกักคนได้เป็นล้านๆคนแต่ด้วยเหตุใดก็ตามหลุดมาเพียงคนสองคนเนี่ยไวรัสสายพันธุ์ใหม่ก็อาจจะออกมาได้
สรุปสุดท้ายนะคะคุณหมอเฉลิมชัยก็ย้ำว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆที่จะเกิดพายหรือว่าโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ที่ไม่ใช่โอไมครอนค่ะแต่ว่ามันจะระบาดไปที่ไหนบ้างเราต้องจับตาดูสถานการณ์ที่เกาหลีเหนือเลยเพราะอย่างที่บอกนะคะยังไงก็ตามมันก็มีพรมแดนทางธรรมชาติที่สามารถติดต่อมาที่จีนได้รวมไปถึงในไทยเองเนี่ยเราก็เคยเจอเคสแรงงานชาวเกาหลีเหนือเดินทางมาทางพรมแดนธรรมชาติแล้วก็เข้าไทยผ่านทางหลายจังหวัดในภาคเหนือมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นต้องจับตาค่ะว่าเนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วทั้งโลกหรือเปล่าเพราะตอนนี้มันกำลังค่อยๆดีขึ้นแล้วนะคะหลังจากนี้เราคงเบาใจได้แต่ก็ยังคงประมาทไม่ได้อยู่ดีแหละค่ะถ้าคิดว่าข้อมูลนี้นะคะมีประโยชน์อย่าเก็บไว้ดูคนเดียวคุณผู้ชมคะแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้และอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ทุกช่องทางนะคะของ Spring Online เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ